สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ให้กับข้าวกินคือเก่านะ <laughs> จำเจกับเรื่องกับข้าวนี่แหละครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่เข้ามาดู ติชมกันได้เด้อ ไปไปดูกันเลยว่าสิเฮ็ดหยังกิน นี่มาแล้วเดือดปุบโบหอมห่วยๆเลยพี่น้อง ครับผมนี่หอมเลย เห็นปะ ควันฟุ้งเลย ต้มปลานิลนะครับ โอ้เสียงรถพี่น้อง เข่าก็กำลังหุง แล้วก็มีไข่อยู่สองหน่วย <laughs> ไข่อย่างว่า ไข่นกพี่น้อง นี่ก็คือหอมผักเตรียมไว้ ใบหมูเดือเด้อนี่เด้อ ต้นมะเดื่อ เนาะ ครับข้าวก็กำลังสิเดือดครับ มาเบิ่งตัวนี้กัน เดือดอย่างงามเลยนี่เดี๋ยวสิลองกลับเนาะ กลับป่าก่อนพี่น้อง เพราะว่า มันเดี๋ยวมันสิสุกข้างเดียวเนาะ มันสั่นมันหยังก็อย่าว่ากันนะครับเออนี่ ปลานิลซื้อมาหลายมื้อแล้วแหละ ดูตอนต่อไปนะครับ ครับผมอันนี้ก็สิเป็นหลังบ้านเนาะ หลังบ้านนะครับ ตรงโน้นจะเป็นทุ่งนาเนาะเมื่อก่อนเนาะ ปีหน้านี่จะเป็นหมู่บ้านแล้วครับ จะเป็นหมู่บ้านแล้ว เขาเจ้าขายแล้วเนาะเขาบ่เฮ็ดนาแล้วเขาขายเอาเงินไป เฮ็ดแนวอื่นเนาะ เจ้าขายเอาเงินไปเฮ็ดแนวอื่นนี่ก็สิเป็นป่ากล้วยเนาะ เนี่ยป่าป่ากล้วยแถวนี้ ป่ากล้วยเนี่ยเพิ่นเขาเจ้ากำลังมา ตัดหญ้านะครับ หญ้าขึ้นหลายหลาย หลังบ้าน นะครับ วิวยามมื้อแลงตอนนี้ประมาณหกโมงสี่สิบนาทีนะครับ พุ่นน่ะ เบิ่งเอาเด้อบรรยากาศ ฮ้อนเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ยยามกลางเว็น นกแต้มปูนหาหม้องนอน นี่เห็นบ่ นกแต้มปูน เนี่ยนกแต้มปูน นกแต้มปูน มือสั่นพี่น้องเอ้ยซูมเข้าไกลโพด ร้อยเท่า ซูมไกล <laughs> ไกลครับ นะครับ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นหมู่บ้านเบิดที่พะวอก มีแต่หมู่บ้าน นะครับ หมู่บ้าน เป็นหมู่บ้าน ตรงหน้าก็สิเป็นหมู่บ้านเนาะ ป่าหน่อไม้แถวนั้นก็บ่มีแล้วซุมื้อนี้ เขาเจ้าทอดดุดถิ่มหมดแล้วเนาะ ต้นตอกต้นตาลอิหยังสารพัด เหลือแต่อมยอมหม้องเดียวนี่แหละครับ ทั้งทั้งพุ่นเมื่อก่อนป่าหน่อไม้ทั้งพุ่น แปลนเดิดเติดเบิดแล้ว บ่มีหม้องไปหากินแล้วหน่อไม้ก็ได้ <laughs> เขาเจ้าอันนี้เบิดแล้ว บ้านร้างได้หลัง หลังนี้เป็นบ้านร้างบ่มีคนอยู่เนาะ เป็นป่ากล้วยอันนี้เป็นต้นไม้เต็มเลย เป็นบ้านร้างแล้ว เนาะ ครับผม นี่ก็เป็นที่อยู่ของกระผมเองนะครับ ไป ลงไปเบิ่งกับข้าวก่อน พี่น้อง ครับผมตอนนี้ข้าวก็สุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่เรียบร้อย หอมหวนๆเลย ปลาก็สุกแล้วโอ้ควันฟุ้งเลยนะ ปลาสุกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาเห็ดป่นปลากันเนาะหรือว่าน้ำพริกปลานิลนั่นเอง นะครับผม เอามาเปิดยังแล้วมัน เออ บ้าบอหลงๆลืมๆแล้วพี่น้องเอ้ยว่าสิเปิด หม้อแล้วก็ตักปลาขึ้นมาเนาะ ตักปลาขึ้นมาก่อน สุกอยู่บ่เลยเนาะน่าสิสุกอยู่ดอกเนาะเบิ่งแล้วก็ได้ นี่เครื่องโตอีก เหลือเครื่องโตเนาะ อีกตัวหนึ่งอีกครึ่งตัว คือเห็ด กับข้าวไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ อยู่คนเดียวเนาะเราจะ กินอย่างมากมายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนั้นเฮ็ดหนึ่งเนาะเฮ็ดหนึ่งปลา หนึ่งปลา เครื่องตัวนั่นแหละหนึ่งปลาใส่ ยอดผักกาด หรือว่าฟักฟางตุ้ง ยอดฟางตุ้ง ผักกาดแล้วก็มีไอ้ ดอกแคน้ำเนาะมื้อนั้นเนาะ ก็สิประมาณนั้นนะครับ ก็แซ่บอยู่แต่ว่าบ่ได้เฮ็ด บ่ได้ทำคลิปเนาะ ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยช่วงนี้ อากาศมันร้อนเนาะ อากาศร้อนก็เลยไม่ได้ทำ เดี๋ยวเราจะมาทำกันเป็นตำเนาะ ตำป่นนะพี่พี่น้องเนาะเฮ็ดแบบนี้แหละประมาณนี้นะครับ แกะก้างมันออกก่อน มือเดียวไหมเฮ็ดหยังก็บ่ถนัด ก้างออกก่อนเด้อ <laughs> ครับ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะตำกันเลย เอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยตำแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หอมใส่หยังเรียบร้อย เดี๋ยวจะใส่ชูรส ผงนัวเนาะเขาเรียกว่า ชูรสชูรส ตักใส่ถ้วยเลยแบบนี้เด้อ ก็สิประมาณนี้เนาะนี่ เป็นได ครับ แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาครับมา เป็นอะไรนี่จะแซ่บบ่ ไปกินข้าวน้ำกันครับทุกคน มาครับพี่น้องเสร็จแล้วเด้อ อันนี้ก็สิประมาณนี้เนาะกับข้าวก็ได้ นี่ก็น้ำพริกแต่หมูหวาน นี่ข้าว นี่ งามแซ่บๆมาครับทุกคนมา มาครับพี่น้องมา กินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อ <laughs> นี่เสร็จแล้วครับผม ป่นปลาเนาะมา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  กินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อครับเด้อ ซิมก่อนยังไม่ได้ซิมเลยพี่น้อง สุดยอด หอมปลาแดกครับปลาแดกหอมม้วนนวลเลย แซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกินน้ำกันเด้อ แซ่บแซ่บ น้ำลายไหล <laughs> ดูเข่าครับ นะครับมา กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก ทุ่มครึ่งเนาะ ขอเบาทีวีลงกัน ประมาณ กะทุ่มครึ่งพอดีแล้วล่ะครับ เด้อพี่น้อง หมดสุขุสุคนเนาะ กินข้าวกินน้ำนำกัน นี่ใบมะเดื่อ ยอดมะเดื่อเนาะ ยอด ต้นมะเดื่อ อันนี้ก็คือ กระถิน กระถินริมรั้ว น้ำพริก เดี๋ยวมื้ออื่นมีเมนูหยัง คอยเบิ่งต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้ขอกินข้าวกินน้ำซะก่อนเนาะ อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคน อย่าเจ็บอย่าจนเฮงๆรวยๆเด้อพี่น้องเลยตลอดปีตลอดไป ขอบคุณสวัสดีครับผม